ควบคุมอาหารครับ
อืม
ครับ
ใช้เวลานานไหมเป๊กกว่าจะกลับมาหุ่นดีขนาด
จริงๆไม่หรอกครับคือจริงๆผมก็เป็นคนชอบทานนะครับเมื่อคืนก็ยังแบบทานของที่แบบ ชีสอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะครับแต่ว่าจริงๆพอเวลาใกล้จะถึงหน้าการจะต้องทำงานนะครับมันก็จะมีวินัยเป็นวินัยเองในอัตโนมัติเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องการ อาจจะการทานตอนดึกไม่ต้องงดทานตอนดึกอะไรเงี้ยครับ
น้ำหนักลดไปเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ แบบว่า อ้วนๆนิดนึงครับแบบว่าไม่ได้แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอใกล้จะทำงานก็จะต้อง
อ่า
fit and firm
ใช้เวลาออกกำลังกายกี่ชั่วโมงวันหนึ่งเป๊ก
ไม่เยอะอะครับก็คือทำวิ่งแล้วก็ exercise นิดหน่อยครับ
มันเหนื่อยแล้วกันฟิตหุ่นเหนื่อยไหม
ไม่ แต่จริงๆก็เนี่ย
ก็คือเราตั้งใจแบบเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีไปจิมครับแต่ส่วนมากก็จะวิ่งแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย cardio นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวมองกล้องเป๊กมองกล้อง
ครับผม
ที่ได้ถามแฟนๆมาว่าชอบแบบนี้ชอบหุ่นหมีมากกว่ากัน
อะไรนะครับ
ถามแฟนๆไหมชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถามนุชยังถามนุชเออ
อ๋อ เคยหมีด้วยเหรอครับ
นี่
ก็มีครับก็มีช่วงหนึ่งก็เป็น อ้วนๆนะครับแล้วก็ทานสามมื้อ ทานสามมื้อสี่มื้ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ทานแต่ของอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดูแลตัวเองมันก็เลยอ้วนขึ้นมาครับแต่ว่าแฟนๆก็บอกว่า ก็แปลกๆดีน่ารักแปลกๆดี
ตอนนี้ดูกล้ามแน่นไปหมด
ตอนนี้มีซิกแพคไหมคะ
ก็ เออก็มันก็ถ้าเกิดออกกำลังกายมันก็มีครับ
อ่ะพร้อมแล้ว
ห้ามใจตัวเองยากไหมคะที่จะไม่เอาอาหารเข้าปากแบบตลอด
ยากมากนะครับก็จริงๆอะไรที่มัน ลดความหวานได้ก็ดีครับ
เตรียมพร้อมกับการทำงานแล้ว
เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานแล้วครับเพราะว่าห่างหายไปนานมากเหมือนจะ
อ่ากำลังจะกลับมา
3 ปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้มีคอนเสิร์ตเลยไม่ได้โชว์อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้มีอัลบั้มไม่มีเพลงครับ
3 ปี อัลบั้มครับที่กำลังจะมา
อัลบั้ม
ซิงเกิลเพิ่งปล่อย
ซิงเกิลเพิ่งปล่อยนะครับแต่ว่า ซิงเกิลนี้ก็จะเป็นอัลบั้มนะครับ
อ่า
สำหรับซิงเกิลนี้นะครับชื่อเพลงว่า Touch My Body ใช่
จะมีในอัลบั้มนี้จะมีกี่ซิงเกิลไป
คิดว่าน่าจะมีสัก5-6ครับ
อืม
5-6ซิงเกิลนะครับซิงเกิลแรกชื่อ Touch My Body ก็เป็นเพลงแรกนะครับแล้วก็แต่งกับพี่ Existence 5แล้วก็น้องชื่อ อีกคนหนึ่งอะครับ
อ่า
ก็เป็นเพลงแนวแบบว่า ขยับได้อะครับ เป็น medium move move ได้นะครับ
อ่า
ก็ฝากไปฟังในทุกแพลตฟอร์มของเมืองไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Spotify ของ ทุกๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกว่าปีนี้จัดเต็ม5เพลงเลย
จัดเต็ม 5-6 เพลงเลยครับ ก็ปีนี้ก็กลับมาทำงานอย่างเต็มที่แล้วครับ หลังจากที่มันหายไปนาน
คือจะปล่อยรวดเดียวหรือจะปล่อยทีละซิงเกิลแล้วรวมเป็นอัลบั้ม
เราจะปล่อยทีละซิงเกิลครับ ใช่ครับ เราจะปล่อยทุกๆเดี๋ยวตอนนี้ก็รอ feedback เพลงแรกก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็จะซิงเกิลที่ 2 ก็จะตามมาครับ
ซิงเกิลที่สองที่สามที่สี่
ใช่ครับ
แล้วก็จะรวมเป็นอัลบั้มเลย
เราก็จะรวมเป็นอัลบั้มเลยครับ
เออ
คิดว่าภายประมาณเดือนไหนถึงจะอัลบั้มเต็มตัว
อัลบั้มเต็มก็คือยังไม่แน่ใจเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยเพลงไปทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วคอนเสิร์ตใหญ่แล้วคะหลายคนเรียกร้อง
โอเคครับคอนเสิร์ตใหญ่ สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเป๊กส่วนตัวของผลิตส่วนตัวนะครับ อาจจะช่วงนี้ อาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตพิเศษที่จะรวมศิลปินหลาย ๆ คนมามี
เป็นแกรมมี่ RS
แกรมมี่กับ RS
ใช่
คอนเสิร์ต
จะมีใคร
แล้วครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อืม
มันจะเป็นความพิเศษนะครับที่นักร้อง ฝั่งแกรมมี่ กับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่ง RS คือตรงข้ามกันเลยอะครับ
เออ ไอ
ก็คือจะได้มาเจอกันแล้วก็มาร่วมงานกัน
ค่ะ
นะครับ มาขึ้นคอนเสิร์ตมาร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่โห
หาดูได้ยาก
เซอร์ไพรส์ไหมตอนที่เรา
เซอร์ไพรส์ในตำ
ได้ยินข่าวครั้งแรกเราเซอร์ไพรส์ไหมไป
เซอร์ไพรส์มากคือผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วแบบ อ้าวนักร้องฝั่งนั้น จะมาร้องกับเพลงกับแกรมมี่ได
เออ้ได้เออ
ด้วยเหรอ แต่จริงๆเนี่ยครับมันเกิดขึ้นแล้ว
จริงๆเราอยากร้องกับใครคะฝั่งโน้นเราอยากร้องกับใครถ้าเลือกได้
เอาถ้าเราอยากร้องเพลงฝั่งโน้นจะร้องอะไร
ผมเหรอครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะได้ขึ้นเปล่า
ได้ขึ้นสิ
ได้ก็มีชื่อเธอ
เออ มีชื่อเธอไง
มีชื่อเธอแล้วเออ
เหรอ
เออ
ก็
อยากร้องกับใคร
เราต้องซ้อมเลยไหมคิดเลยเพลงฝั่งโน้นไม่ค่อยได้ร้อง
พี่เป๊กเห็นชื่อตัวเองแล้ว
ผมคงจะต้องร้องเพลงของ RS อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่ว่ายังไม่ได้เลือก
ยังไม่ได้เลือกโอเคแต่พี่
เออยังไม่เลือกเพลง
ใช่
เป๊กเห็นกระแสนะคะว่ามีชื่อเราแล้วไปจับคู่ match กับศิลปินฝั่ง RS เยอะมาก
ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าผมได้ match กับใครนะครับ แต่ว่าก็อยากจะร้องกับพี่เต๋า
เออเรียกว่าเป็นคู่ใหม่เลยเป๊กเต๋า
พี่เต๋าครับ เพราะว่าเคยร่วมงานกับ แกทีนึงนะครับไปท
เออ
ริปที่ ญี่ปุ่นเหรอครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบสนุกมากได้อยู่กับพี่เขา
หรืออาจจะเป็นเป็กทัช
ใช่ครับ เป๊กทัชก็ได้ครับ เป๊กทัชเป๊ก ใครก็ได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะต้องสนุกมากแน่ๆครับ
เออ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ กับปรากฏการณ์นะครับ Grammy RS นะครับที่ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนเตรียมซื้อบัตรนะครับ แล้วจะเจอกันที่งานในคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ มันน่าจะประมาณเดือนอะไรนะครับ ไม่ทราบว่าเดือนอะไร แต่ว่าเนี่ยใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ
พี่เป๊กอยากเรื่องสุขภาพนิดนึงดีขึ้นไหมคะปีนี้
อ๋อภูมิแพ้เหรอครับก็เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นฝุ่นเยอะๆอย่างงี้ก็จะมันก็จะ
กลับมา
กลับมาครับ
หนักขนาดไหนครับตอนเจอฝุ่นเยอะ
มันก็จะน้ำมูกไหลครับ
เออ
ครับก็ปกติอะครับเวลาคนเยอะฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติ
อย่างช่วงนี้จะหนักหน่อยไหมคะที่
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ
อาการที่มีมันเป็นยังไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากมายครับแค่น้ำมูกซึม
น้ำมูกซึม ตอนนี้มีแค่อาการเดียวที่แบบที่เรายังโอเคที่ยังเป็นอยู่
ใช่ครับ
ส่วนอื่นๆโอเค
ก็ไป รักษาตัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างก็โอเคปลอดภัยครับ
เรียกว่าไปซ่อมมาแล้ว
ไปซ่อมมาแล้วครับซ่อมร่างมาแล้วครับผมก็
เรียกว่าพร้อมทำงานเลย
กลับมาพร้อมทำงานแล้วครับ
ก็คือหลังจากนี้ต้องดูแลตัวเองให้มันเสถียรอยู่อย่างเงี้ย ยาวๆไปไหม
จะต้องแต่ใช่ครับก็ต้องมีการแบบ หาคุณหมอเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นิดหน่อย
มีกฎกับตัวเองยังไงไหมคะแบบว่าห้ามรับงานหนักเกินไปหรือห้ามรับงานแบบไหนงานผับงานที่มีควันงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืองานผับบาร์ไม่มีเลย
ไม่รับเลย
ครับก็ไม่ได้รับเลยเพราะว่ามันอาจจะดึกแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสุขภาพดีกว่านี้ก็คงจะ
กลับมา
ได้ ทำงานแบบกลับไปทำงานแบบเดิมซึ่งคิดถึงมากๆการที่จะไปเจอแฟนๆทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เหมือนได้เที่ยวไปด้วยนะครับผมชอบบรรยากาศจริงๆชอบร้องในผับด้วยครับเพราะว่าทุกคนแบบสนุกสนานไปพร้อมกับเราอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ มันคิดถึงบรรยากาศนั้นนะครับประมาณ4ปีแล้ว
ที่ไม่ได้มีกันเลย
3-4 ปีแล้วที่ไม่ได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็หลังจากนี้ก็น่าจะรับแล้ว
หลังจากนี้ก็ จะขอแกรมมี่รับแล้วครับ
คือแสดงว่า
เพราะว่าไม่ให้เรารับแล้วก็จะขอรับแล้วครับ
ตั้งแต่หายจากโควิดที่คนอื่นเขาไปรับเด็กยังไม่ได้รับเลย
เราก็ยังไม่ได้รับเลย
ยังเลยคนอื่นเขาลง Instagram ลงคิวของตัวเองผมอิจฉามากเพราะว่าคิวงานเขา1
คิวงานเราเป็นไงคะ
2 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 17
อ่ะคิวงานของแป๊กเป็นไงของแป๊กเป็นไง
อ่ะของเราล่ะคะ
2 28
แล้วเวลาที่เหลือทำอะไรพี่เป๊ก
ออกกำลังกาย
ก็ออกกำลังกายครับแล้วก็เราก็ชิ
ดูแลตัวเอง
ลอาจจะชิลดูแลตัวเองแล้วก็
แต่ถือว่าเป๊กทำงานมาหนักพอสมควรแล้วอาจจะถือโอกาสพักผ่อนไปในตัว
ครับตอนนั้นก็เป็นช่วงพักผ่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้คิวหนักมากแล้วครับก็กลับมาทำงานอีกครั้งครับ
แต่ถ้าหลังจากนี้คือเป็นเป๊กแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือได้
ตอนนี้ประมาณนั้นเลยครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ